ราศีกรกฎนะครับธาตุน้ำเนี่ยกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎนะสื่อนำโชคไม่ซับซ้อนเลยนะรอบนี้ก็คือพิจารณาจากบิดามารดาของท่านเลยนะครับโอ้โหเอาเลขจากคุณพ่อคุณแม่ครับนะไม่ต้องคิดอะไรมากครับเอาเลขจากคุณพ่อคุณแม่ครับคุณพ่อคุณแม่ให้โชคยิ่งถ้าเกิดลูกคนไหนนะมีความกตัญญูนะอ่าอุปการะนะครับเลี้ยงดูเหลือช่วยเหลือนะครับจุนเจือแบ่งปันนะบิดามารดาตามสมควรนะจะยิ่งดีเลยนะครับเขาเรียกว่าบุญหนุนนำนะช่วงนี้ถ้าพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวเอ่ยไปทำบุญเอ่ยนะครับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะอันเนี้ยจะยิ่งเสริมเกื้อหนุนดวงชะตาเสริมบารมีเราอย่างดีเลยนะครับสำหรับกรกฎนะครับแล้วก็เสริมเรื่องโชคลาภด้วยอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นสื่อนำโชคให้กรกฎก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับนะพูดผีวิญญาณนี่แหละบางทีให้โชคเรานะครับกรกฎอย่าลืมนะตอนนี้มีพระเกศที่เป็นมหาอุดเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีมีเขาเรียกว่ามีอิทธิพลแล้วกันอ่ามีอิทธิพลในเรื่องการเงินในเรื่องเงินทองทองนะครับก็แนะนำให้ไปไหว้พระนะครับเป็นพระที่เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่งก็คืออ่าจริงๆก็คือมีหลายองค์นะแต่ว่าอ่าเน้นว่าสององค์นี้แล้วกันก็อย่างแรกก็คือพระศิวลีนะครับนี่ท่านโดดเด่นเรื่องของโชคลาภเลยนะครับแล้วก็องค์ที่สองคือพระเศรษฐีนะพระเศรษฐีนวโกฏนะอ่าลองดูนะครับลองไปไหว้เนี่ยอ่าคือโดยหลักการเนี่ยนะวัตถุประสงค์นะฟังให้ดีนะอ่าฟังให้ดีนะหมอแมนเนี่ยฟังให้ดีว่าหมอแมนไม่ได้บอกให้ท่านไปไหว้แล้วไปขอว่าให้โอ้พระท่านบันดาลโน่นนี่นั่นให้นะครับแต่ว่าไปไหว้เนี่ยนะขอให้บังเกิดความเป็นสิริมงคลนะขอให้ไอ้สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำเนี่ยมันราบรื่นนะฮะมันราบรื่นมันไม่ติดขัดนะครับแล้วขอให้เราเนี่ยคิดดีทำดีนะครับพอไปไหว้แล้วเนี่ยจิตเนี่ยมีที่ยึดเหนี่ยวนะพอมีที่ยึดเหนี่ยวแล้วเนี่ยสุขภาพจิตเนี่ยก็ดีนะกำลังใจก็ดีนะมันเป็นอะไรที่เหนี่ยวนำสิ่งดีๆเข้ามานะครับก็เหมือนกุศโลบายอย่างหนึ่งนั่นแหละเนาะเออเราไปทำถ้าไม่เดือดร้อนใครไม่ต้องซีเรียสนะครับอ่าแล้วก็อ่าสำหรับราศีเอ่อกรกฎนะอ่าแนวทางเสริมดวงนะครับก็คือไปทำบุญเนี่ยสังฆทานยาอ่าไปทำบุญสังฆทานยาแล้วก็พระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธหรือว่าโรงพยาบาลสงฆ์นะครับไปทำได้เลยนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีกรกฎได้แก่หนึ่งหกสองนะหนึ่งหกสองสีนำโชคครับเน้นสีแดงแล้วก็สีฟ้านะครับต่อมาครับราศีธาตุน้ำนะครับก็คือราศี